If you like that, check these out.
สวัสดีแฟนๆช่องแอดทุกคนด้วยนะครับ ฝากทุกคนติดตามทางเพจกลุ่มแล้วก็ Facebook นะครับ เดี๋ยวแอดจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ยังไงฝากทุกคนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สรุปข่าวอาร์เซนอลช่วงเช้า
คะแนนความสามารถเด็กปืนทีมปืนใหญ่ บุกเฉือนทีมเซบีย่า2-1 ผู้ทำประตู 0-1 กาเบรียลมาติเนลลี่ นาทีที่ 45 คนแอสซิสเจซุส 0-2 กาเบรียลเจซุส นาทีที่ 53 คนแอสซิสดิแคมไร 1-2 กูเดล นาทีที่ 59 6 คะแนนดาบิดรายาในช่วงต้นเกม เราได้เห็นการออกบอลด้วยเท้าที่ผิดพลาดของดาบิดรายาไม่ต่ำกว่า 2 ครั้ง ดีที่ทางเซบีย่าฉกฉวยโอกาสไม่ได้ ช่วงทดเจ็บมีหวาดเสียวไปชกบอลผิดเหลี่ยม เกือบเปลี่ยนทางเข้าประตูตัวเอง 7 คะแนนวิลเลียมซาลิบาเล่นได้นิ่งมาก เกมรับของซาลิบาทำหน้าที่ได้เป็นอย่างดี ไม่มีข้อผิดพลาดอะไรเลย ความเร็วของเขายังสามารถช่วยซ้อนเพื่อนในจังหวะสวนกลับของเซบีย่าได้ดี 7 คะแนนกาเบรียลเขาสลับกับซาลิบาในการดวลลูกกลางอากาศกับเอเนเซรีกองหน้าตัวเป้าของเจ้าถิ่นได้ดี จังหวะการเคลียร์บอลในกรอบเขตโทษของกาเบรียลก็ทำได้ดีหลายหน 7 คะแนนโทมิยาสุหลังจากที่เขาทำผลงานยอดเยี่ยมในเกมก่อน เขาได้เบียดชินเชนโก้ลงสนามเป็นแบ็กซ้ายตัวจริงในเกมนี้ ภาพรวมเกมรับของโทมิยาสุทำได้แข็งแกร่งเช่นเคย ในช่วงครึ่งแรก มีจังหวะที่ตามมาบีบเอเนเซรีที่กำลังจะหลุดไปยิงได้ทันทำให้ยิงหลุดกรอบออกไปเอง 6.5 คะแนนเบนไวท์เขาไม่ค่อยได้ขึ้นสูงมากในเกมนี้ เพราะต้องระวังทางกลับซ้ายของทีมเซบีย่าที่มีโอคัมโปสกับอาคุนย่าที่เป็นตัวขึ้นเกมหลักของเจ้าถิ่น ซึ่งภาพรวมของเบนไวท์ก็ทำหน้าที่ในเกมรับได้ดี 6 คะแนนจอร์จินโยเขาสามารถช่วยคอบอลในการแกะเพรสซิ่งของเจ้าบ้านได้ แต่บอลของจอร์จินโยอาจจะคืบหน้าน้อยไปหน่อย พอมีจังหวะได้เปิดเข้าทำก็จ่ายเสีย และในช่วงนี้เขาคงได้เล่นไวขึ้น เพราะล่าสุดปาเตเจ็บไปอีกแล้ว 7.5 คะแนนดิแคมไรเขายังคงยอดเยี่ยมเหมือนเดิมสำหรับดิแคมไรโดยเฉพาะช่วงที่เซบีย่ามาฮึดหลังจากได้ประตูตีไข่แตก ทั้งพลังงานและการอ่านจังหวะของดิแคมไรช่วยทีมเอาไว้ได้หลายครั้ง มีจังหวะพาบอลทะลวงขึ้นไปสวยๆ ได้หลายหน 6 คะแนนมาตินโอเดการ์ดในช่วงครึ่งแรกทีมปืนใหญ่หนักไปขึ้นเกมทางฝั่งซ้ายเป็นส่วนใหญ่ทำให้เขาแทบจะไม่มีบทบาทในการปั้นเกม ในช่วงต้นครึ่งหลังได้โอกาสทองยิงประตูโล่งๆ แต่โอเดการ์ดกลับซัดข้ามคานไปไกล เป็นอีกเกมที่โอเดการ์ดต้องทำให้ดีกว่านี้ 7.5 คะแนนกาเบรียลมาติเนลลี่เขาได้โอกาสหลุดเดี่ยวเข้าไปยิงตั้งแต่ต้นเกม แต่ไปติดเซฟผู้รักษาประตูของเซบีย่าก่อนที่จะมาแก้ตัวได้ในช่วงทดเจ็บของช่วงครึ่งแรกที่เขาได้หลุดเดี่ยวเข้าไปอีกครั้ง แล้วหนนี้ไม่พลาดเลี่ยงหลบประตูก่อนเข้าไปยิงให้ทีมนำ1-0 6 คะแนนบุคโยซาก้าในช่วงครึ่งแรกอาจจะได้บอลไม่ค่อยมากนัก แต่ในช่วงครึ่งหลังเขาได้บอลในพื้นที่สุดท้ายมากขึ้น แต่การตัดสินใจเลือกจังหวะเล่นในบอลสุดท้ายไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร 8 คะแนนกาเบรียลเจซุสลูกประตูขึ้นนำ1-0 จังหวะเกี่ยวพลิกบอลของเจซุสเหลือร้ายมากหลอกนักเตะของเซบีย่าได้2คน ก่อนจะจ่ายให้มาร์ติเนลลี่ได้หลุดเดี่ยว โอกาสเข้าทำในครึ่งแรกล้วนมาจากการประสานของคู่แนวรุกชาวบราซิลเป็นส่วนใหญ่ ในช่วงครึ่งหลังกาเบรียลเจซุสฟอร์มร้อนแรงในรายการนี้ เขายิงแบบสุดสวยทำให้ทีมหนีเป็น 2-0 เป็นการยิง 3 นัดติดต่อกันในรายการแชมเปี้ยนลีก แต่ข่าวร้ายช่วงท้ายเกมเจซุสเหมือนจะมีอาการเจ็บที่กล้ามเนื้อต้นขาด้านหลังจนเล่นต่อไม่ไหว ตัวสำรอง 6 คะแนนไคฮาเวิร์ดนาทีที่ 73 แทนโอเดการ์ด 6 คะแนนเอ็นเคเทีย นาทีที่ 81 แทนเจซุสเขาลงสนามช่วง 10 นาทีสุดท้าย แต่ดูเหมือนเอ็นเคเทียจะลงสนามมาเกือบเต็ม 90 นาที แรงปะทะและความสด สู้นักเตะของเซบีย่าไม่ได้เลย เจอเบียดเจอกระแทก ถึงกับกระเด็นกระดอน 6 คะแนนเลอันโดทอซา นาทีที่ 81 แทนซาก้า ไม่มีคะแนนคิวิออ นาทีที่ 90 แทนมาติเนลลี่ จอร์จินโยออกมาปัดพูดถึงอนาคต แต่เชื่อว่าปืนใหญ่มีศักยภาพ จอร์จินโยกองกลางของปืนใหญ่ออกมาปฏิเสธ พูดถึงอนาคตตนเองกับสโมสร แต่แสดงความมั่นใจว่าทีมนี้มีศักยภาพในตัวเองที่สูงมาก ปืนใหญ่มีคิวออกไปเยือนทีมเซบีย่าในเกมแชมเปี้ยนลีกของกลุ่ม B นัดที่ 3 คืนวันอังคารนี้ โดยผลงาน 2 นัดแรกของทีมปืนใหญ่ชนะ 1 แพ้ 1 มี 3 คะแนน ในการแถลงข่าวก่อนเกมเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา จอร์จินโยกล่าวถึงศักยภาพของทีม รวมถึงอนาคตของตนเองที่มีกระแสข่าวออกมาอย่างต่อเนื่อง ผมคิดว่าพวกเรามีศักยภาพอย่างมาก แต่แน่นอนว่านี่คือทีมคนหนุ่มอายุน้อย มิดฟิลด์ทีมชาติอิตาลีกล่าว มันเป็นการแข่งขันที่จะทำให้นักเตะทุกคนเติบโตขึ้น พวกเราต้องดำเนินไปทีละก้าวและสนุกกับช่วงเวลา พวกเราต้องเลี่ยงคำถามบางอย่าง เพื่อมีสมาธิกับคำถามต่อไป และโฟกัสไปยังเกมวันอังคาร นอกจากนั้นจอร์จินโยยังถูกถามถึงอนาคตตนเองในปืนใหญ่ เพราะสัญญาปัจจุบันกำลังจะหมดลงหลังจบฤดูกาลนี้ ท่ามกลางข่าวลือย้ายทีมที่ออกมาไม่ขาดสาย บอกตามตรงว่าผมยังไม่ได้คุยอะไรไปเลย ทุกอย่างเท่าที่ผมพูดได้ คือรู้สึกดีกับทีมนี้มาก ผมมีความสุขที่ปืนใหญ่อย่างมาก ขอบอกตามตรงเลยว่า ผมไม่ได้คิดถึงมันเรื่องอนาคตเลย ดิแคมไรท์ออกมาชื่นชมปืนใหญ่ โชว์ทัศนคติไม่มีวันยอมแพ้ ดิแคมไรท์กองกลางของปืนใหญ่ออกมาชื่นชมทีมของตน โชว์ให้เห็นถึงทัศนคติที่ไม่มีวันยอมแพ้ หลังกลับมาได้ตีเสมอทีมเชลซี 2-2 ในช่วงท้ายเกม ทั้งที่ตามหลังก่อนถึง 2 ประตู ในช่วงครึ่งแรกเราแย่ที่สุด เท่าที่เราเล่นมาในฤดูกาลนี้ในแง่ของความผิดพลาด แต่ต้องให้เครดิตใหญ่กับทีมเชลซี ผู้จัดการทีมบอกว่า พวกเขาโชคไม่ดีในฤดูกาลนี้ และพวกเขาก็ทำให้มันยากสำหรับเรา การแสดงจิตใจและคาแรคเตอร์มันไม่ง่ายเลย เมื่อตามหลัง 2-0 มันเกี่ยวกับการต่อสู้ และเรื่องความคิดการผลักดันทีม และการทำให้แน่ใจว่าทุกคนมีความเชื่อมั่น มันเป็นการกลับมาที่ดี ทีมเชลซีไม่เปิดพื้นที่เลย แต่เราก็ครองบอลได้ไม่ดีพอ มันทำให้ทีมเชลซีมีกำลังใจ แต่ในช่วงครึ่งหลังเราแสดงให้เห็นสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ความกระหายและทัศนคติที่ไม่มีวันยอมแพ้ เราแสดงให้เห็นถึงจิตใจและคาแรคเตอร์ที่ยอดเยี่ยม ในการอาศัยความผิดพลาดของโรเบิร์ตผู้รักษาประตูของทีมเชลซีให้เกิดประโยชน์สูงสุด ในการให้ทีมไล่มา2-1 แทนที่จะจ่ายบอลผมเลือกยิงมันเป็นสัญชาตญาณที่รวดเร็วว่าจะส่งบอลให้ใครสักคน หรือจัดการมันเลย ผมคลั่งเลย แต่เรายังตามหลังอยู่2-1 และผมอยากให้เราเดินหน้าต่อและทำมันอีกลูก ผมดีใจที่เราทำแบบนั้น เอเมรี่ออกมาเปิดเผยสาเหตุทำไมล้มเหลวกับปืนใหญ่ อุไนเอเมรี่ผู้จัดการทีมของวิลล่ามีความเชื่อว่าเขาล้มเหลวกับปืนใหญ่ เนื่องจากต้องรับช่วงต่อจากอาร์แซนเวนเกอร์และไม่มีเวลาให้ทำทีมมากพอ สำหรับเอเมรี่รู้สึกว่าเขาสมควรได้รับเวลาทำทีมให้มากกว่านี้ หลังจากคุมทีมปืนใหญ่เพียง 18 เดือนเท่านั้น ก่อนถูกไล่ออกแล้วให้มิเกลอาเตต้าเข้ามาแทน ผู้จัดการทีมวัย 51 ปีรู้สึกเสียใจที่เขาทำผลงานในทีมเอมิเรตสเตเดียมได้ไม่ดีพอ แต่ก็ดีใจที่เห็นว่ามิเกลอาเตต้ากำลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในเวลานี้ อย่างไรก็ตามอุไนเอเมรี่ออกมากล่าวกับเดอะไทม์ว่ามันเป็นความท้าทายที่ดีมาก แต่หลังจากอยู่คุมทีมได้เพียง1 ปีครึ่งเท่านั้น เดือนพฤศจิกายนปี 2019 ผมผิดหวังมาก ในช่วงปีแรกมันก็ดีมาก และปีที่ 2 เราออกสตาร์ทได้เฉยๆ และเวลาของผมก็จบลง มันเป็นเรื่องยากมากเมื่อต้องเข้าคุมทีมปืนใหญ่ ต่อจากอาร์แซนเวนเกอร์ สิ่งที่จำเป็นต้องมีคือกระบวนการ แฟนบอลปืนใหญ่ให้ความเคารพผมมาก และผมก็ผิดหวัง เพราะผมคิดว่าผมสามารถทำได้ แต่ผมต้องการเวลา แต่ผมเข้าใจฟุตบอลเสมอ ผมเข้าใจตำแหน่งของตัวเอง ในตำแหน่งผู้จัดการทีมเสมอ คุณต้องชนะ คุณต้องสร้างความมั่นใจด้วยการชนะ สำหรับงานที่มิเกลอาเตต้ากำลังทำอยู่ตอนนี้ยอดเยี่ยมมาก และเขาทำทุกอย่างที่ผมคิดว่าจำเป็นต้องทำที่นั่นไม่มากก็น้อย และในตอนนี้ประวัติศาสตร์แตกต่างออกไป ผมอยู่ที่นี่ ผมมีความท้าทายที่นี่ และทีมวิลล่าก็เป็นสโมสรที่น่าทึ่งมาก